คลิปนี้ขออนุญาตคุยกับคนเจนวัย 60 ขึ้นแล้วกันนะคะสำหรับคนวัย 60 ขึ้นเนี่ยดิฉันเชื่อว่านะคะยังไงคุณก็ทันพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะคุณต้องเกิดทันเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณคุณต้องทัน น้ำพระทัยของในหลวงที่ เยี่ยมเยียนประชาชนทั่วทั้งแผ่นดินในประเทศไทยในหลวงไปหมดนะคะแล้วก็ราชวงศ์ทุกๆพระองค์ก็มีพระเมตตากับประสบนิกรทั้งประเทศแล้วดิฉันเชื่อว่าคุณก็ต้องทันสมุด เล่มสีน้ำตาลต้องทันที่ พ่อหลวงพระราชทานให้ต้องทันในสิ่งที่เราตกทุกข์ได้ยากในระหว่างช่วงอายุคุณต้องทันนะคะแล้วแต่ว่าคุณจะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านหรือเปล่านะคะแล้วคุณจะมาเข้าข้างเด็กส้มอย่างเงี้ยในวัย60ไปแล้วอย่างเงี้ยคุณไม่อายแผ่นดินเหรอคุณไม่อายแผ่นดินที่คุณเติบโตมาด้วยน้ำพระทัยของในหลวงเนี่ยเหรอให้เด็กหัวเท่ากำปั้นเมื่อวานซืนที่ไม่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยฮะให้มาด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์ให้มาแก้กฎหมายที่คุ้มกันพระมหากษัตริย์ให้มาแก้รัฐธรรมนูญเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยโล่งโปร่งสบายให้มาแก้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่เกี่ยวอะไรกับปากท้องของเราฮะคุณทนเห็นเด็กหัวเท่ากำปั้นที่มาเป็นสสและที่หมิ่นรัชกาลที่9หมิ่นรัชกาลที่10อย่างเงี้ยเหรอคุณทนได้คุณไม่รู้เหรอว่าพรรคส้มเนี่ยมันมีสสที่โดนคดี112อ่ะ 3-4 คนอยู่ในนั้นน่ะคุณไม่รู้เหรอว่าพรรคส้มเนี่ยมันผลักดันให้เด็กติดคุกติดตารางโดยการออกมาวิพากษ์วิจารณ์โดยเสื่อมเสียพูดได้ถามได้ค่ะแต่ให้ร้ายกล่าวโทษละเมิดพระมหากษัตริย์เนี่ยมันผิดข้อกฎหมายคุณไม่รู้จริงๆเหรอในห้วงวัยอายุคนเนี่ยฮะถ้าเกิดคนรุ่น60ไม่ปกป้องแผ่นดินชาติไทยให้พระมหากษัตริย์คงอยู่ไว้โดยที่ไม่มีใครละเมิดได้เนี่ยแล้วใครล่ะที่จะมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ลูกให้หลานฟังอ่ะพวกคุณมาเข้าข้างเด็กพวกนี้ซะเองอ่ะฮะคุณไม่อายเลยเหรอฮะถ้าว่าเด็กว่าไปอย่างมันโตมามันอาจจะยังไม่ได้ผูกพันกับเรื่องราวดีๆของราชวงศ์ไทยแต่คนเนี่ยคนที่แก่รุ่น60ไปแล้วเนี่ยฮะแล้วมาเข้าข้างเด็กส้มเนี่ยนะคะคุณเอาอะไรมาเถียงฉันว่าเด็กมันขับเคลื่อนเศรษฐกิจปากท้องมันมีโอกาสเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีมันยังไม่เป็นเลยเพราะอะไรอ่ะเพราะมันไม่ได้ใส่ใจเรื่องของปากท้องประชาชนมันดันคุณอนุทินไปแล้วให้เขายุบสภาแล้วให้เขาจัดตั้งการแก้รัฐธรรมนูญมันเอาแต่เรื่องแบ่งแยกการปกครองแก้ไขในหมวดจริยธรรมฮะเฮ้ยอย่าแก่แล้วแก่เลยค่ะนะคะแก่อย่างเราต้องมีคุณภาพชีวิตแก่อย่างเราต้องสอนลูกสอนหลานได้ว่าสิ่งไหนควรรักษาไว้สิ่งไหน ไม่ควรที่จะแตะต้องไม่ควรที่จะละเมิดนะคะ อย่าแก่แล้วแก่เลยค่ะ